ค่ะวาวานะคะจากเครปมาดามวาตาหวานนะจ๊ะวันนี้ก็จะมาการันตีนะคะแป้งเครปที่เราใช้นะคะร้านพรธิดาใช้แล้วดีจริงๆนะคะแป้งเครปร้านพรธิดานะคะยิ่งใช้ลูกค้ายิ่งชอบหอมกรอบอร่อยนะคะตัวนี้การันตีลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำทำให้เรามีรายได้เข้าทุกวันทุกวันนะคะ เดี๋ยวว่าจะพามาดูนะคะ วิธีการหมุนเครปนะคะว่ามันง่ายแค่ไหนนะคะตัวนี้ก็ส่วนผสมง่ายๆก็คือผสมน้ำนมไข่นะคะหมุนๆคนๆหมุนๆแล้วเทขึ้นเตารับเงินรัวๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการหมุนเครปกันนะคะ ค่ะก่อนอื่นเรามาเช็คไฟเช็คน้ำก่อนนะคะ นี่ เริ่มได้แล้วนะคะแล้วเราก็จะหมุนแป้งลงนะคะ มาดูนะคะว่าหมุนง่ายแค่ไหน ใส่ไปเลยจ้า เลยค่ะหมุนง่ายมากเลยสวยงามนะคะตัวนี้ แป้งเครปร้านพรธิดา ผสมคนๆแล้วหมุนขึ้นเตารับเงินได้เลยนะจ๊ะ นี่ไงคะหอม เห็นไหมคะ เรียบเนียนนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจแป้งเครปร้านพรธิดานะคะ ติดต่อมาได้นะคะเครปมาดามวาตาหวานนะคะหรืออยากมีอาชีพเสริมหรือรายได้พิเศษทักมาได้นะคะยินดีให้คำแนะนำจ้าและเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า แป้ง ผลลัพธ์ของเราเนี่ยจะหอมกรอบอย่างที่ทุกคน พูดถึงกล่าวถึงกันหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะ จ้าเป็นไงบ้างคะเหลืองสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาพับให้ดูนะคะพับง่ายมากแคะง่ายมากนะคะ แค่นี้เองค่ะ สวยงามนะคะ นี่ไงคะเสร็จแล้ว แป้งเครปร้านพรธิดาสวยงามมากไหมคะ จ้าและเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันนะคะว่า กรอบแค่ไหนนะคะแล้วเดี๋ยว มาชมกันนะคะ ได้แล้วค่ะแป้งเครปร้านพรธิดา ค่ะ บางเรียบเนียนนะคะเห็นไหมคะทำง่ายนิดเดียวเองเสร็จแล้วค่ะเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันนะคะว่ากรอบไหมคะ เป็นไงคะ ค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี้นะคะ กรอบนาน หอมอร่อยนะคะ กรอบยันตูดเลยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ หอมอร่อย